วันนี้วันหยุดเราอยู่บ้านอ่านหนังสือสบายๆมีปาร์ตี้ที่ไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรา โอ๊ยหิวน้ำจังเลยเนี่ยซินเดอเรลล่าไปไหนเนี่ยซินเดอเรลล่า
อะไร
ขอกาแฟแก้วหนึ่งสิ
โอเค
ขอบคุณนะ ชิมดูสิ ทำไมไม่อร่อยเลย มานี่สิซินเดอเรลล่า มันขมมากเลยอ่ะเธอต้องทำให้อร่อยกว่านี้นะ โอเคไหมไปเอามาใหม่ เอามาใหม่เดี๋ยวนี้ ขอบคุณนะ โอเคเลยฉันน่ะนะมีงานปาร์ตี้ด้วยนะเธอจะต้องกวาดพื้นบ้านให้เรียบร้อยโอเคไหม เธอต้องกวาดบ้านนะแต่เธอจะไปงานราตรีไหม ไปไหมคะ แต่ถ้าเธอจะไปเธอต้องมีนางฟ้ามาช่วยเธอนะ
นางฟ้าผู้ชายใช่ไหม
นางฟ้าใครก็ได้ต้องมาช่วย เดี๋ยวฉันจะให้เธอไปถูพื้นบ้านกับกวาดบ้านเก็บบ้านเดี๋ยวนี้เลย
หมดไปมาเรื่องเลย ที่จังไปเก็บบ้านดีกว่า บ้านดีกว่า เสียงก็ใจร้ายฉันก็อยากไปงานเต้นรำแต่ฉันต้องทำงานบ้าน ไม่อยาก นางฟ้าเราอยากไปงานเต้นรำจังเลยอะแต่เรายังไม่มีชุดสวยๆใส่เลย ชุดเราสิมันสกปรกมากเลย
ข้าคือนางฟ้าใจดีข้าจะมาช่วยเจ้าไปงานราตรี ข้าจะเสกชุดให้เจ้า เจ้าจงหมุนตัว ปิ้ง
ขอบคุณนางฟ้านะคะที่มาช่วย เสื้อหนูค่ะ
และนางฟ้าก็ได้เสกม้าให้ซินเดอเรลล่าด้วย แต่งหน้าดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปงานเลี้ยงกันตอนเย็นดีกว่านะ เป็นงานปาร์ตี้ด้วยนะ แต่ซินเดอเรลล่าจะทำงานบ้านเสร็จหรือยังนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ซินเดอเรลล่า
ไปด้วยค่ะ
ซินเดอเรลล่าเธอมีชุดสวยๆแบบนี้ได้ยังไง
เพราะว่านางฟ้าชาเสกให้
อ๋อนางฟ้าเสกให้เธอเหรอเดี๋ยวฉันดูสิโอ้มีรองเท้าด้วยเหรอ นี่คืออะไรอะคะ
นี่เราขับมาของฉัน
ซินเดอเรลล่าเธอมีม้าได้ยังไงเนี่ยม้าแบบนี้ได้ไง
นางฟ้าฉันเสกมาให้
แล้วฉันขอนั่งม้าไปงานปาร์ตี้กับเธอได้ไหมอะ
ได้
โอเคไปเลย
เดี๋ยวฉันเดินไปนะ
ได้เลย ไปเลย
เฮ้
แล้วไปเจอกันที่งานปาร์ตี้นะคะ บ๊ายบาย
เห็นไหมถ้าเราเป็นเด็กดีนางฟ้าจะให้ ของเล่นเรา
เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเราเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ เราช่วยงานบ้านผู้ใหญ่ช่วยงานบ้านพ่อแม่ นางฟ้าก็จะให้รางวัลเราไหม
รอแป๊บนึงนะ